ฮ้อนๆอยู่เลยจ้ะ ต้มยำของอีแม่มุกดาเนี่ย สดน้ำมันฮ้อนจ้ะ โอ้ยลงคอพี่น้องจ้ะ สาวตำบักหุ่งมันบัดทีนี้ แซ่บสะออน Channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและ all my fan ของมุกดาจ้า พูนน่ะ มาอีกแล้วจ้าอีแม่มุกดามื้อนี้เฮ็ดหยังมาสู่กินจ้ามื้อนี้ ตำบักหุ่งจ้าแล้วก็ต้มยำไก่จ้าต้มยำไก่ ไก่นี่มันเป็นไก่พันธุ์จ้าอันนี้มันเป็นไก่ไอ้ บ้านเฮาเอิ้นไก่ซี่ถ้าอยู่นี่เขาเอิ้นอีหยังล่ะ cornflake chicken จ้า cornflake chicken เนาะมันสิมันบ่หลายมันสิบ่คือไก่พันธุ์จ้ะถ้าเอามาต้มมันจะรสชาติมันจะแซ่บคือจังคล้ายๆไก่บ้านเนาะจ้าเนาะแต่ว่ามันก็บ่แม่นไก่บ้าน จ้า ต้มยำไก่จ้า ต้มแบบบ้านๆจ้า มุกดาเฮ็ดมื้อนี้แล้วก็ ตำบักหุ่งจ้ากินกับเพื่อนๆจ้าอย่าเพิ่งเบื่อแนวกินของอีแม่มุกดาเด้อช่วงนี้อีแม่มุกดามักหลายจ้าแบบนี้ บ้านๆอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ จ้าเพื่อนๆจ้าก่อนที่จะไปรับชมคลิปของมุกดา มุกดาขอฝากร้านนะจ้าร้านน้องสิงโตปลาเผาหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า 10% off แซ่บสะออนแฟนคลับ ผู้ใดผ่านไปจังหวัดกาฬสินธุ์อย่าลืมแวะไปเที่ยวหาดดอกเกดทะเลอีสานบ้านเฮาเด้อจ้า จังหวัดกาฬสินธุ์จ้าเบอร์โทรติดต่อสอบถาม 0869953283 0869953283 ทะเลอีสานจ้า ร้านน้องสิงโตปลาเผา บริการอาหารและเครื่องดื่มจ้า อย่าลืมไปอุดหนุนร้านน้องสาวมุกดาในเด้อจ้า ร้านน้องสิงโตปลาเผาเนาะจ้าเนาะ มุกดาก็มีข้าวเหนียวนำจ้ามื้อนี้ ข้าวเหนียวกินกับ เอ้ยบ่แม่นกินกับ กินกับอันนี้ล่ะจ้า มันยังถืกกันเนาะจ้าเนาะ เพื่อนๆจ้า ขอซิบก่อนเด้อจ้า เพื่อนๆจ้า อ๋อ my friend Papaya salad and chicken ต้มยำซุปเนาะจ้าเนาะ บุ้ย ผักบ่มีหยังดอกจ้า มีแต่บักแตงกับบักเลดิสกับผักไอ้คอสละจ้า มื้อนี้ อีแม่กะยังบ่ทันได้ไปช้อปปิ้งคือเก่าละจ้า กินไปตามมีตามเกิดละจ้า โอ้ย เพื่อนๆจ้า ซ้อนข่อยคือคันใหญ่แท้มื้อนี้ เบิ่งแหน่ อุ้ย น้ำลายแตกแล้วจ้า ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้า ฮ้อนๆอยู่เลยจ้ะ ต้มยำของอีแม่มุกดานี่ ฮ้อนจ้ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ซดน้ำมันฮ้อนจ้ะ โอ้ย ลงคอพี่น้องจ้ะ แซ่บคัก Yummy จ้ะ yummy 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 Cornflake chicken หรือว่า chicken cornflake cornflake เฮ้ย พี่น้องจ๋าไก่ข้าวโพดจ้ะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนาะ เป็นไก่เหลืองไหมจ๊ะ สุดยอดเลยจ้ะ แซ่บ หล่นลงข้างล่างแล้ว ก้มเก็บบ่ได้จ้ะ ยังฮ้อนห่วยๆเลยจ้ะ แอมตำบักหุ่งเนาะจ้ะ พ่ออีแม่ข่อยเอ้ย แซ่บหลาย ใส่แครอทลงไปจักหน่อยจ้ะ อันตำบักหุ่ง แซ่บ ฮ้อนจ้ะ ชอบกินไก่ ถ้าต้มยำต้องไก่แบบนี้จ้ะ ถ้าเป็น ไก่พันธุ์ก็บ่แซ่บเนาะ มันมันหลายโพด ต้มส้มธรรมดาจ้ะ ใส่ใบ ใส่น้ำใส่มะขามเปียก สุดยอดเลยจ้ะ ควันห้วยห้วยอยู่ เมียง แซ่บหลาย เจมไปทำงานละ sorry จ้ะ แม่กินข้าวอยู่ แต่ว่าไปเฮ็ดงานกับไปโรดเดอร์บ่ต้องบอกฉัน จังเอี่ยม คักอีหลี สมบูรณ์คักอีหลีอีแม่มุกดาเนี่ย ทั้งกินทั้งเอี่ยมจ้ะ โอ้ย มีแห้งท้องจ้ะพี่น้องจ้ะ เลิศรส อาหารอีสานบ้านเฮา ฮ้อนจ้ะ เฮ็ดแล้วใหม่ๆเนาะเอามากินเนาะจ้ะ มีการสั่งลูกเด้อ บอส กินอันบอสกินแต่เนื้อเด้อเหลือกระดูกไว้แม่ว่า ชอบแห่นกระดูก ต้มยำมันต้องกินกระดูกเนาะจ้ามันถึงแซ่บเนาะ ฮ้อนจ้ะพี่น้องจ้า ต้มแล้วใหม่ๆเนาะจ้ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้พ่อแม่ข่อย มุมคำใหญ่บ่ได้เนาะจ้ะ <laughs> มันฮ้อน ลวกปาก สาวตำบักหุ่งมันบัดทีนี้ สุดยอดอ่ะ คือนั่นหอนแต่เศร้าหอนแต่พี่น้องจ้า หน่วยนี้ก็เป็นเละๆ ตำบักหุ่งสุดยอดจ้ะ แซ่บ แซ่บ ต้มยำไก่จ้ะ โอ้ เจริญอาหาร ถ้ามันเย็นมันก็บ่เย็นจักเทื่อดอก มันก็ยังฮ้อนคือเก่าล่ะจ้ะ ซดแฮงก็บ่ได้จ้ะ เพื่อนๆจ้ะ ลวกปาก <laughs> น้ำต้มไก่ลวกปากนี่ก็กินหยังบ่ได้เท่านั้นล่ะ แม่นบ่จ้ะ <laughs> คักอีหลี ตำบักหุ่งยังเหลือพี่น้องจ้ะ โอ้ย อันตำบักหุ่งนั่น มุกดาก็จะได้ฝานแครอทใส่เพิ่ม ซื้อมาแม่จ้ะ หน่วยโลหนึ่ง บัดทีนี้ตำบ่หมดก็เลยเหลือไปครึ่งหนึ่ง โอ้ย ไข่ตัวมันบ่เน่าถิ่มพี่น้องจ้ะ ตัดออกเฉือนออกแม่จ้ะ เสียดายว่าซั่นหนึ่ง กิโลหนึ่งเกือบ 14 ปอนด์ บักหุ่งแพงไหมจ๊ะ หุ่งแพงแพง จ้า เพื่อนๆจ้า อิ่มแล้วจ้า สำหรับอีแม่มุกดา พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า แซ่บหลายจ้า ต้มยำไก่บ้าน บ่แม่นต้มยำไก่บ้าน ต้มยำไก่จ้า ต้มยำไก่ตำบักหุ่งเนาะจ้าเนาะ สไตล์อีสานบ้านเฮา พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า